ปลวก คอปโตเทอร์เมส เกสทรอย ชื่อสามัญ Asian Subterranean Termite ปลวก คอปโตเทอร์เมส เกสทรอย มีขนาดเล็กมาก ขนาดลำตัวยาว ห้า มิลลิเมตร อกปล้องแรก ลักษณะคล้ายอานม้า ส่วนหัวมีสีน้ำตาลรูปไข่ ไม่มีขนแข็งกระจายอยู่ทั่ว มีหนวดแบบลูกปัด มีปากแบบกัดกิน ลักษณะปีกบางใส ส่วนท้องสีเหลืองอ่อน ลักษณะเด่นคือ มีช่องเปิดด้านหน้าของส่วนหัว ฟอนทาเนเล่ ผลิตของเหลวสีขาวออกมา มีกลไกป้องกันตนเองจากศัตรู พบเข้ากัดกินเนื้อไม้ ไม้ชิ้น ไม้เน่าเปื่อย กระดาษ วัสดุที่มีเซลลูโลสทุกประเภท ออกหากินโดยการทำอุโมงค์ทางเดินจากดิน เพื่อป้องกันการสูญเสียความชื้น และป้องกันศัตรู เช่นมด ปลวกชนิดนี้เป็นสายพันธุ์ที่พบมากในอาคาร ในเขตเมืองเป็นส่วนใหญ่ บ้านเรือน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของอาคารที่ถูกทำลายมาจากสายพันธุ์นี้ โดยกินเนื้อไม้เป็นร่องลึก ตามแนวความยาวของเสี้ยนไม้ โครงสร้างที่ถูกทำลายมากๆ เนื้อไม้ภายในจะถูกเปลี่ยนเป็นโครงสร้างดิน ลักษณะเป็นรูพรุนคล้ายฟองน้ำ ปลวกชนิดนี้จะอาศัยอยู่ใต้ดิน โดยการสร้างรังใต้ดิน หรือเข้าไปในอาคารตามรอยแตก ท่อร้อย สายไฟ พบได้ทั่วไปตามพื้นที่ก่อสร้าง มีถิ่นกำเนิดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พบได้ทั่วไปในพื้นที่ชื้นของภูมิภาคกึ่งเขตร้อนและเขตร้อน